หลาดพระขนงทึกคา,าว่าหญิงแจ่มด้วยไว้พวกเราลุย อเอ๊มึงไปทำอะไรมาวะฟันขาวปีเลยอ่ะสศกโปกเลยเอ๊ไอ้เผือไอเต๋อกูขอคุยด้วยหน่อยดีอะไรของมึงอีกไว้ชินแม่กูเคยบอกว่ามีแต่พูดผีปีศาจเท่านั้นแหละที่จะมีฟันขาว พอ,อเลยนะพวกมึงอนะกี่ภาคกี่ภาคก็หากูเป็นผิวได้ตั้งแต่สี่แพงแล้วสี่แพงมันก็เป็นผีจริงๆไหมเหรอห้าแ่งกูไม่ได้เป็นแล้วทำไมฟันมึงถึงขาวอย่างนั้นวะกูเห็นนี่มันวางที่ท่าน้ำอะกูก็เลยมาสีฟันดู โกลส์อ right ัพไว้หนาวขาวปี